สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับวันนี้กะนะครับ ผม มาล้างบ่อนะครับ ผม เป็นนะครับบ่อกลาง นะครับ ผม ข้างบ้านเลยนะครับ ผม พอน้ำเบิ้งน้ำก็สีน้ำมันนั่นแหละครับ มันสามปีแล้วครับ ผมสูบตั้งแต่ล้างบ่อตั้งแต่ ไอ้สมัยยุคโควิดเลยพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ก็สูบตั้งแต่มือวานนี้มือแรงนะครับ นี่ก็นะครับ สูบต่อน่าจะประมาณช่วงบ่ายน่าจะแห้งอยู่นะครับ แล้วก็จะจับปลากันนะครับเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปจับปลา ในบ่อนี่พี่น้องเขาเบิ่งอีกนะครับ ผม แล้วก็เดี๋ยวจะพายางเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนนะครับเด้อ ตอนนี้ก็กำลังตัดหญ้าตัดยูอยู่ อันนี้นะครับ สูบไปข้างหลังพุ่นนะครับเด้อ พูนนะครับข้างหลังพุ่นละ เบิ่ง นะครับก็บ่น่าจะโดนนะครับก็จะแห้งแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็ทั้งทำทำการต่อเติมนะครับ หลังบ้านนะครับ ผม อันนี้ก็ไถเตรียมไว้ถ้าลงของนะครับฝนบ่ลงจักเทียพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขันฝนลงผมก็เอาโรตารี่ปั่นเลยนะครับเพราะผมไถหลายรอบแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวฝนลงเขาก็เอาโรตารี่ปั่นเลย ปั่นปลูกนะครับปลาบักฮุง นะครับ ปลากะบ่รู้ว่าที่หน่อยก็จะหลายแต่คิดว่าหลายเติบแล้วครับผมก็จะได้ขายใช้ยังมื้อแลงพอดีนะครับ ก็จะมีพวกปลาดุกปลานิลแหละเบิ่งครับหลักๆนะครับสู่ไปบ่อพุ่นได้พายางไปเบิ่งตอนนี้เขาก็กำลังอันนี้พี่น้อง นี่ครับ กำลังตัดหญ้าตัดยูนะครับสวนเกษตรเขา ต้นไม้เขาใหญ่เบิดแล้วนะครับ ร่มรื่นนะครับ ผมพี่น้องนะครับ นี่ก็ ตัดหญ้านะครับ เห็นบ่พี่น้อง ตัดหญ้าทั้งคู่นะครับรอบสระลูกนี่สมมุตินั้นตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งโซนทั้งปูนะครับ มือหนึงก็ตัดบ่ได้หน่อยเลยพี่น้องนะครับหลายเติบ นะครับหมองนี้ก็เป็นหม่องปล่อยอึ่งนะครับ ฟืนมืดนะครับนี่ ผู้ใดอยากได้ฟืนก็มาฮ้อนเอาเลยครับผมหลายครับฟืนพยุงเนี่ยต้นยังเสีย เฮาฮ้อนเอาให้มันเหลือบ่กี่ต้นนะครับ อันนี้ก็สูบไปข้างหลังนะครับ ต้นยางนา เหลือเบิดเลยพี่น้อง หมู่ใดผมปลูก หมู่ใดผมปลูกสามปลูกหยังมันเหลือเบิดเลยเด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่นะครับ ขึ้นไม้เบิด มีพวกต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับที่ผมปลูก นี่จังต้นยางนาสิ เห็นบ่ ขึ้นเบิดเลยนะครับ พวกนี้ก็นะครับ ร่มรื่นนะครับผมเข้ามาในนี่ อู้นะครับ นี่เขากำลังนี่แหละเขากำลังตัดซุ้มนี่มูนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากบ่มีต้นไม้จักต้นนะครับผม เป็นป่านะครับ สวยงามในนี่ก็ยังมีอาหารนะครับพวกข่ากล้วยนะครับผม เฮ็ดเป็นป่า ต้นแดงไหมต้นแดงกำลังขึ้นพี่น้อง ไป ต้นแดงมันขึ้นใหม่ มันผมมาปลูกไว้มันบ่ได้ตายง่ายเลยพี่น้องเห็นบ่มันขึ้นใหม่เบิดเลยต้นแดง ผมคิดว่ามันสิตาย โอ้มันปล่อยน้ำลงนี่ตัวนี้ นะครับกำลังตัดคูสะสองคูนี่แหละ ก็สิแล้วนะครับผม ตัวนี้ แทบสิบ่ได้ถืกฮ่มเลยครับ <laughs> เออแทบสิบ่ได้ถืกแดดเลยนะครับ อันนี้ก็น้ำหมูมันหัวมันก็ไหลลง ไหลลงนี่นะครับ อืม นี่หมู่ที่เขาตัด ถูกตัดเด้อนี่มันขึ้นใหม่อีก อันนั้นคือกันครับถูกตัดทั้งนั้นเด้อ อันนั้นต้นไอ้ผักผักติ้วบ่พี่น้องผักติ้วผักแต้วบ่ นะครับ นะครับเริ่มจากนี่แหละแต่ว่าสวนเท่านั้นเสร็จเบิดแล้วนะครับ ก็ตัดปีละสองสามเที่ยพุ่นนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนองหนึ่งที่เมื่อวานก็สูบเส้นนี้แหละครับเมื่อวาน สูบเส้นนี้ เต็มหม้อกอกนะครับ แล้วก็กำลังเอาใส่บ่อนั่นนะครับ อีกบ่อหนึ่ง อยู่ในนี่ก็เป็นป่ากล้วยนะครับป่าไม้ผสมกันไปเลย อ้าวทำอะไรอ่ะ นะครับโอ้ยสวยงามนะครับผม สวยงามอีหลีนะครับปองนี่ เป็นยางนานะครับ เดี๋ยวไปจอบเบิ่งกันทีมงานก่อน แม่ผู้ใดตัดงานไหมอ่ะเนี่ย ผู้ใดต้นตัดต้นนี้ขาดเนาะ โอ้น้ำไหลลงนี่นะครับ เมื่อวานเอาไหลลงปองนี่มื้อนี้เอานี่ ไหลลงนี่นะครับ บ่อนี่ก็เดี๋ยวมันเต็มเลย บ่อนี่ก็น่าจะเต็มหม้อกอกอยู่แล้วครับพี่น้อง มีไอ้ตีบบ่ตัด ขี้เหล็กลงนะมีไอ้ตีบ นะครับโอ้ บ่บอกมีไอ้ตีบตัดขี้เหล็กลงรถยำยำลงรถไหม นี่แม่เมื่อมานี่ เจ้า ตัดลงเลย บอกนี่แหม่บอกแล้วฟันลงเลยนี่แหม่ ฟันลงคือทุกต้นน่ะนะฟันแล้วก็ยำยำลงเลยน่ะ
ครับครับ
เห็นบ่เนี่ยมันสูงเก็บเอาขี้เหล็กพร้อมแพงกันน่ะแล้วถุงมานำบ่ล่ะ
เป็นยังไงทางนู้น
ฮะ
ทางนู้นเป็นยังไง
พูดได้เป็นยังไง
เนี่ยสายไงครับนี่
ฮะ
เศรษฐีเลย
เป็นยังไง
กับช้างยังว่ามา
เออ
เป็นยังไงไหม
แล้วแต่ นี่ได้บอกเราฟันลงเลย นี่นะครับ
ยำลง
พอละต้นหนากันย้ำลงเลยบักสีดาพอได้กินอยู่หรอวะ
กินอะไรอยู่
ปลาเขาบ่มาทอบ่เนี่ย บ่แหบ่เอาแหมาจากบาทเนี่ยคือจังมื้อนั้นไหม
มา พวกหนูเป็นไงเนาะคุณ
นั่นแหละ เต็มพี่แล้วเนาะถ้าสูบเบิดนี่
เต็มไหม
ขึ้นมาฮอดพี่พอได้ปลาได้กินนั่น
หอดฟังพี่
อืมฮอดฟัง เก็บล้น เบิ่งต้นไม้หน่อยเด้ออย่ามันได้ขึ้นมาอีก <laughs> มันบ่ตายดอกมันได้ขึ้นไหม
มันเห็นมาแล้ว
อืม
ตัวมันยังเห็นมาหมดแล้ว มันเห็นอยู่
มึงก็ตัด ตัดกลางก็และปาดปาดลงเลย กำลังตัด เอาเมื่อมันนี่มันเต็มแล้วสิ น้องนี่เต็มแล้วบ่ เออ เอาขี้เหล็กลงน้ำ บรรยากาศนะครับร่มรื่นเย็นดีดี ไม่ใช่ตีบเอาขี้เหล็กลงให้ด้วยนะไม่ใช่ตีบ เมื่อเอาบอกหุ้งมาเน็บสิว่าเขาท้าอยู่บ่เมื่อ เคยว่า เอาทางนี้คือซุ่มดีแท้ น้ำไหลมาหวานเด้อนี่ แม่นบ่ เมื่อ เมื่อ บ่ปล่อยน้ำไหลมาทางนี้นะบ่ให้ให้มึงตัดหญ้าแล้วก่อน มึงตัดหญ้าแล้วมึงเอาลงนี่เลยเด้อลองลองนี่นะ
ปล่อยน้ำละคอง
เออเออน้ำหองอ่ะมันไหลทั้งสองฝั่งเลย เออเออ พอตัดมันสิแห้งก่อนนั่นดอก
ตามไปก่อนเลย
บ่ มีไอ้ตีบตัดอันนี้ออกให้ในเด้อนี่ ย้ำย้ำลงเลยมันจะได้กินใบมัน บ่อันถ้ามึงตัดเสร็จแล้วฮ้อนปล่อยน้ำลงมาเลยนะ
แล้วปล่อยมาตอนนี้ไปก่อน
บ่ได้ดอกมันตัดยาก มันซุ่มดีสนอก อ้าว นอนเล่นเฉยเลย ลูกเขยมาทั้งไหน ไม่มันลูกเขย
ตลอดหนาแล้ว
ลูกเขยก็พอเฒ่า
เรากับคันบัติกับปั่นเราก็อยู่ได้
อืม อืม คิดครับปลาเขามีบ่หมุ่มอยู่ทางนี้
นะครับ
ปลาตะเพียน
นี่ปลาตะเพียนนั่นยังไง
อืม ถือของกันแล้วเป็นไดบุ
โอ้ย
เปิ้บักพร้าวโคตรงามเป็นไดหน่วยหน่วยบักพร้าวเขาเป็นไดเมื่อ
ยังไม่ได้ออกเลย
สิบ่ได้ดูหมอเอาซะบ่
เนี่ยดู
อืม
มะพร้าวไร้ไม้ไร้ผล
ต้องใช้ปุ๋ยบ่
มะพร้าวไร้ผล
ต้นงามงามเด้พี่น้องเบิ่ง นะครับ แล้วอยู่ว่ามื้อนี้นะ
ฮะ
แล้วเบิดนี่แหละเนาะ เออทั้งพุ่นน้ำ
เมาดิครับพี่
บ่ล่ะ ทุกก็ยังนั่งดูตัว
เบิ่งกันก่อน เลี้ยงเขาสิบ่รอดแรงได้ยัง
เอาก็ไปเรื่อยๆตัว
นั่น
เอาก็ตะเฮ็ดให้มันแล้วล่ะคำกันแล้วก็ล่ะ
เฮ็ดให้มันแล้วอยู่
เออทุกที่ได้ไปเฮ็ดหยัง
เก็บความปรับระดับให้ว่ามัน
ปื้อไม่ใช่ตีบจะบ่เสียดายย้อนเด้อ ก็บอกว่าเอาถุงมาเก็บเอา โอ้ย ยอดอ่อนๆนะ เอาเจ้าไม่เอาไปกินแกงกินแหม
มันบ่มีคนมักนำ
โอ้บ่มีคนมักขี้เหล็ก
ของเสียง
ท่อนะมึง ท่อเรานั้นเนี่ย
ว่าว่านั้นจะเก็บเงินไว้เด้แต่เอามาอีกที่เรา
บอกไปไว้หลังพุ่นเลย
หลังของเก็บของ
เออเออหลังของเก็บของ
เก็บไปไว้
เนี่ยมึงต้นไม้เสียมันหลายเด้ ที่ไอ้ปลูกไม้ปีไก่
เบิ่งอยู่ครับ
ทั้งพุ่นก็หลายอยู่
มันอย่างไงว่าไปตามแบบเป็นว่าตายเลยว่ายืนต้นตายอยู่เนี่ย
อืม เนี่ยตีบต้นหนึ่งอยู่พุ่นเด้อตีบ
นี่ต้นมะเขือดาว่าถึงต้นตาย
บ่ทันได้ตัด อันขี้เหล็กเฮา คุ้มกันเบิดแล้วครับ บอกผมมึงมาเอาฟืนก็บ่เอามาเอาไหม
ไม่ใช่วีต้นเนี่ย
ทุกฟืนนั่นแหละ แม่มันนี่สามชนิด สามชนิดอยู่น้ำกันเลยพี่น้องดูประดูนา ต้นพะยอม แล้วก็ต้นนั่นพะยุงไหหลำพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ตะเคียน ครับเดี๋ยวสู่ปลาอยู่พี่น้องเด้อนะครับก็ดิตัดเก็บให้มันเก็บแล้วเดี๋ยวได้พาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนทางนี้ผมเป็นผมมักพิเศษเลยพี่น้องเด้อ ผมว่ามันร่มรื่นดีนะครับ มันกล้วยหัก เหมือนป่าเลยนะครับผม มันป่าที่เราจำลองมาจากป่ามีกล้วยนะครับ มีหลายอย่าง อาหาร เพีย แต่ก่อนรถไถนาผมเรียนบ่มีหยังจากต้นเลยนี่พี่น้องผมก็ค่อยๆปลูก ทีละน้อยทีละน้อยไป ตัวนี้ก็เต็ม นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไอ้ ต้นบักเวอร์บ่พี่น้อง นี่ ผมก็ว่าผมซื้อต้นบักกูดมันก็ได้ต้นบักบักนาวสีบักเฮือหยัง แต่บ่เป็นหน่วยเด้ นะครับ นี่ แต่ว่ามีต้นบักกูดแกมอยู่ข้างล่างพุ่นพี่น้อง ผสมกัน ร่มรื่น ฮ้อนพร้อมหมดแล้วครับกำลังปล่อยน้ำลงบ่อนี่อยู่ กล้วยก็แตกกอสลัด อันนั้นเลยเด้อครับพี่น้อง แต่ก็บ่ อันนั้นใหญ่ดอก ออกกันนี้ โอ้ร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวพายางออกไปเบิ่งสูบจะเข้านะครับเด้อ กล้วยเฮามันอยู่ในห่มเนาะมึมมันอ่อนแน่จักหน่อยอยู่ อืม
จังซี่เลยก็หัวไปด้วยนะ
<laughs>
หยอกเข้าไปแล้วนี่
อืม ไปตัดหญ้าจะได้กินข้าวเที่ยงเขากำลังย่างปลาอยู่ ตัดให้มันแล้วหนาไปเลยมึงเด้อ <laughs> โอ้ร่มรื่นนะครับ โอ้ย ปลาคอนมาจังไดพี่น้องเบิ่งของสงสัยเขาเอามากินได้นี่ สองตุนเลยเอาไว้นะครับเนี่ย ปลาคอปลา นี่ครับนี่ ปลาคอนะครับ เขาเอามากินแหละกินสมที่มันหล่น หน่วยมันหล่นบ่กระซักกับนกนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคนให้นกบ่นี่ เดาบ่ได้ นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายตัดเสร็จก็สิปล่อยน้ำลงคลองนี่เลยนะครับน้ำสายนี่แหละ แล้วก็ติตัดโซนฝั่งนั้นนะครับฝั่งนั้นก็ปลูก ก็จะได้ปลูกสามอยู่ประมาณสี่ห้าต้นนะครับ ฝั่งโซนต้นอะไร ไอ้เอียงอ่ะต้นไหนผักติ้วนะครับ ย้ำใส่ภูมิแล้วไม่ใช่ติบ ไก่มันมาเคลียร์ไหม ไก่มันมาเคลียร์ เออละเดี๋ยวมันขึ้นไหม เห็นไปล่ะ บรรยากาศสุดๆนะครับ เดี๋ยวนะครับช่วงบ่ายเฮาไปเบิ่งคลิป จับปลากันนะครับผมพี่น้อง นี่โอ้ยโซน ธรรมชาติอีหลีพี่น้องนะครับ เห็ดเหือดอึ่งเอามาปล่อยเบิดแล้วครับผม นี่ต้นแดงพี่น้อง จากคุณต้นเล็กๆคุณใหญ่แล้วนะครับ คุณนะ โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งคลิปจับปลากันต่อนะครับผมช่วงบ่ายกันนะครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับ